สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรัก ทุกท่านครับ มื้อนี้ ลุงนัส channel กะ มาพ้อพี่พ้อน้อง คือเก่า เหมือนเดิมครับ เอา สิ่งดีมีประโยชน์ มาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับ คลิปนี้ ก็ เป็น คิวของ สูตร บำรุงกำลังครับ สูตรบำรุงกำลังครับ ซึ่ง มี พี่น้อง เอฟ ซี โทรมาว่า ขอสูตร บำรุงกำลังแนวสั่น มอบให้เลยนะครับ วัตถุดิบ มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ขิงครับ ขิง เครื่องกิโล สอง กะ ใช่ครับ กะใช่ เครื่องกิโลคือกัน สาม ต้นไม้ยะลาบ ต้นไม้ยะลาบ สามต้นครับ เอา ทั้งหมดนะครับเด้อทั้งหากทั้ง ลำต้นทั้ง ใบทั้งดอกครับ สามต้น สี่ หาก หญ้าค่าครับ หาก หญ้าค่า หนึ่งกำมือใหญ่ๆครับพี่น้อง กำมือใหญ่ๆนะครับ เอากำมืองางจะไม่ใหญ่เลย สุดท้าย ผักหอมเปียครับ หรือ ผักชีฝรั่งนั่นแหละครับ ก็เอาเทิงหากคือกัน เทิงหากเทิงใบครับ ยี่สิบต้นครับ ยี่สิบต้น อุปกรณ์เสริม กะมีกระปุกแหละครับ กระปุกขนาด ประมาณเข้าห้องนี่ครับมันสิพอดี สอง น้ำอ้อย บดครับ เครื่องกิโล สาม ข้าวหมาก กองหนึ่งครับ ข้าวหมากกองหนึ่ง ขั้นตอน ใน การเฮ็ดรับประทาน มีดังนี้ครับ อันดับแรกเข้ากับ เติมน้ำเข้าไปก่อนครับ เครื่องกระปุก เติมน้ำ เข้าไป เครื่องกระปุกครับ หลังจากนั้นก็เท น้ำอ้อยบดลงไป ตามด้วย น้ำเข้ามาครับ ตามด้วยน้ำเข้ามา หลังจากนั้นเขาก็คน ให้มัน ละลายครับ คนให้มันละลาย พอละลายแล้วเขาก็ไป ทำความสะอาด วัตถุดิบ ทั้งหมดเลยครับ เอามา สับครับ สับเป็นชิ้นๆความยาวกับประมาณ ห้าถึงสิบเซนนี่ครับประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เอาใส่กระปุก ส่วน ขิงกับ กระชายแหละครับ เขาพอเขาหั่นแล้ว เขาก็ เข้าเครื่องปั่นครับ เอาเข้าเครื่องปั่น พอปั่นแล้วเขาก็เทใส่กระปุก แล้วก็คนอีกเทื่อนึงครับคนให้มัน คะเข้ากัน คนอีกเทื่อนึง พอคนแล้วก็ปิดฝาครับ ปิด พ่อรวมๆได้พี่น้องเด้อจะปิดแน่นครับปิดพ่อรวมๆ วิธี รับประทาน วิธีรับประทาน พ่อขามขึ้นนึงครับ ตื่นยามมื้อเช้ามา เฮา รับประทานได้เลยครับ เทื่อละสองซ้อน เทื่อละสองซ้อนเช้าแลงครับ มื้อหนึ่งสองเวลาเช้าแลง กะสิเฮ็ดให้ พี่น้องมี กำลังดีครับ เฮ็ดกินแล้วมึงเด้อครับพี่น้องครับ กะ มอบให้แล้วนะครับสำหรับ พี่น้องที่โทรมาครับ สำหรับ คลิปนี้ กะคงสิอำลาพาจากพี่น้อง ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับ